เบิ่งกับวิถีชีวิต อยู่ ยามมื้อแลงนะครับหาอยู่หากิน พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งเรือ วิธีการหาปลามันนะครับ ด้วยกล่องตัวน้อย มีเรือจากลำนะครับ น่าจะเป็นการ วิธีการอ้อม หาปลา ยับออกมายับออกมาละ จะไปอยู่ใกล้น้ำพี่มายืนอยู่พี่ แล้วออกมา มายืนอยู่พี่ละ หนึ่งสอง ชึบโอ้งามครับ เป็นวิธีการหาปลา อ้อมเอาปลาได้ครับคิดว่าได้นี่ผมก็บ่เคยเห็นเนื้อน
บอกใส่ให้เนี่ย
จ๋า
ใส่แหวะ
ใส่บ่ได้หนูกินอีหยังวะหั่น
ใส่กิน
นั่นเลยเต็มปากกิน เต็มอีหยัง เดี๋ยวพอใส่กล่องให้
โทรศัพท์แม่
เออเอาถือไว้เอาใส่ไว้เอากล่องใส่
โทรศัพท์แม่โอ้ ลมตกใจ
ที่การอ้อมเอาปลาครับ น้องเอิญอย่าไปอยู่ใกล้พี่มาอยู่พี่ พี่ตกน้ำ
พ่อมันไม่งูบ่ พ่อมันไม่งูบ่พ่อ
นี่
ไม่ใส่
อย่าไปอยู่ใกล้งูจะกัด รอบๆบริเวณครับการหาปลาของเพิ่น น่าจะได้หลายอยู่เดะเดี๋ยวเพิ่นกันมานี่ได้สอบถามเด้อครับ
พ่อพ่อ
เห็นบ่
เอื้อขึ้นหน่อย
มาเบิ่งเรือติล่ะ แล้วมาเบิ่งแล้ว
เห็นบ่น้ำ เห็นบ่
นี่ครับเพิ่นอ้อมเรือหากันหว่านได้บัดนี้ครับ หนึ่งสองสามชึบ
พ่อ พ่อหนูไปใส่บุญอูแน่
เห็นบ่เพิ่นใหญ่มอด เบิ่งเด้อเพิ่นสิได้บ่ เรือจากลำ1 2 3 4 5 6 7ลำ
อีหยังก็พ่อ พ่ออีหยังก็ อีหยังก็พ่อ
ถ่ายรูปฟังพี่ถ่ายรูปใหญ่มอดแล้ว ถ่ายแล้วเอารูปขึ้นมา
พ่อใส่ไงมาก
นั่นเด้ถามมึงได้ล่ะถามใหญ่มอดที่ได้บ่
ไอ้มอด
ได้บ่แม่ ใหญ่มอดได้บ่แม่
ไอ้ว่า
<laughs>
ไอ้ว่าไอ้ว่าวะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่เอาขึ้นท่าน หนึ่งสอง สองสาม เดี๋ยวลุยสตาร์
นั่นผู้ใดนั่น
เราเฮ้ย
ฮะ
เห็นถ่ายรูปมา
ถ่ายรูป
เจ็บ
เอาเรื่องคือยากแค่เรื่อง เอาเพื่อนสิไปหาปลา
น่าจะแล้วเลยครับผมเศร้าหาปลาแล้วมั้งเป็นละแรงแล้วครับผม แบบนี้นะครับสวัสดีครับยายมอดเทก็ถามยายมอดขนาดยายมอดได้บ่แม่
ในมาไต่บ่
เห็นบ่เบิ่งมาเบิ่งบัดนี้ ถอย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  โอ้เห็นบ่ยายมอดคือมาหาปลาว่ามื้อนี้ ยายมอดหยุดงานเนี่ย
รับกันตนายเลย เนี่ยทิมไว้นี่
เอาไปหันหลังใต้กูจะย่างวัตถุนี้
อะไรของเจ้า
อันนี้ละ
ฮะ
มึงเฮียไปพุ่น
ไปเนี่ยสิไปอยู่
มึงจะไปอยู่บ่
ไปตัวรถข่อยอยู่พุ่น
ไปแล้ว มาจะเฮียมานี่ไป
มาถือเฮียลำข่อยไป
โอ้
นี่ว่าใหญ่จอย เศร้าเว้าได้ใหญ่จอยด่าเด้
ขังไปอยู่ตรงเดียวไปที่เสียงขัง
เรื่องไปแล้วครับกลับแล้วกลางตกแรงมาละค่ำแล้ว
ผู้ใดจับปากกาอยู่เหอะ มาบ่เอาปากกามาเสร็จเอาอยู่
กินแจกของใช้กันนี่กินเจ้าเนี่ย
เห็นบ่ปลาว้าวก็ได้ปลาหลายแต่ว่า
แก่ไหม
แก่อีหยัง
กูแก่เฮีย
พูนอีกลำหนึ่งครับไปแล้ว
กูว่ากูขอนี่นี่ กูเห็น นี่เข้าใจ
หลายลำดีครับผมเรือหนึ่ง
เฮียลำเขียวบ่
พูนลำหนึ่งไปแล้ว
เออบ่ยากหรอกเอาทิ้งไว้หั่น
มาละเขาฟังแล้ว
เออ
ทั้งมาถ้าเบิ่งปลาน้ำเพิ่นได้ครับ
โอ้ยจานแมวมันเหม็น นี่
ใส่เบิ่งเปิดเบิ่งปลาใหญ่มอดกันนะเนาะ ใหญ่มอดขอเปิดเบิ่งปลาหน่อยเด้อ
เอาเกือบขึ้นหลายจริงเถอะบ้าน
ใช่ล่ะเบิ่งกันนะ
ต้องมอดบ่
ว้าวเห็นบ่ครับ
มาตัวแล้วเข้ากับมัน
ปลาได้หลายเนาะว้าเห็นแล้วพุ่น ปลาได้อยู่ครับ
จานโอ้ของแท้ด้วยจานนี่
ให้เพิ่นกันไหนใหญ่มอดเปิดให้เบิ่งแหน่ โอ้ได้หลายตัวตัวนี้ไงคนน่ะ
บาย
เรือมาเทียบท่าแล้วครับสามลำ ส่วนอีกลำหนึ่งครับ
มานะ
โอ้
เอาละนี่เฮ็ดแนวกาพวกแวนบ่
โอ้ยเม็ดจังหวะรถนี่
เฮียผู้ใดเฮียมอด
ชื่อ
เออ
<laughs> ถามลุงตงนี่ลุงตงในบ่
เบิ่งในลังมา เดี๋ยวเบิ่งนี่
ถามยายตงแล้วถามยายตงมึงเปิดเบิ่งกัน
พี่
คนน่ะโอ้ยยายตงได้หลายๆแต่ว่าปลา คังก็มีกันนะคือปลาอย่างนั้น
เออปรากฏ
ปรากฏโอ้ได้หลายกันนะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าได้เยอะ
ว่าปลากระแยง
<laughs>
นิดหน่อยเดี๋ยว
นี่เนี่ยหมอเขา
ย่านหอดเทน้ำแข็งกันเอา เสียงเทน้ำแข็งซื้อได้ล่ะ
อาจารย์
มา
ชึบ กระทิงแดงครับ
ปิ้งปิ้ง ต่อหมดแรง
โอ้
<laughs> เห็นบ่ง่ายได้ปลาป้าดตัวนี้
ใครก็สุเทียอยู่งวันนี้
ปลาหลายคักแถววะ โอ้คนน่ะ
มีป่า เพื่อนให้ถือร้ายก็นี่ มือนมาแน่นอนกูบ่ไข่
นี่ครับคนปลา
มือนมาอยู่หรือใด
นี่ตี
หัวสิกันมัน
ปลดไปเบิ่งไงซอยปลดดังไว้ปลดแหไป
แต่ละทางจอม ตามที่แหลก
ส่วนแห
ผู้ใดเป็นผู้ป้อมแหอยู่นี่
ไปบ้านแล้วมันพื้นนี่ว่านั่นแล้วไปอยู่
บ่เหลียว
เอาพื้นได้ตื้อมาหั่น
พื้นนี่หา
อ๋อ
อยู่ทางไหนของประเทศไทยเลย
โอ้ ไงบางเจ็บแอวแล้ว
เอา ยัน
ย่านแต่นายโดยเฉพาะไงจอย บ่อยากบ่ห่างเลยว่าทีนี้
ย่านนี้หยัง นะ
วันนี้เป็นยังไงอยู่
ฉีกปาก
ไปอย่างเงี้ยบดบ่ปลดบ่เบิดเด้อ
ปลา
ก็ตองหาตัวย่างสามตัว ขาดทุนแล้ว
ไม่ได้แต่ผมว่า
ต้องจับจอมมันก็จับดีฮะ
ไม่ไปไพ่
กดง่าย
ได้ไหนนี่
เกี่ยวจอมเลย
นี่เหมือนไง
ฮะเออไปไพ่นั่นล่ะ
อันนี้นี่
นั่น อันกลมๆนั่น
เที่ยวอะไรสักนิด
บุหรี่ ไป
ไป
หลงแล้วล่ะจักอันใดใส่อันไหนมา นี่อะไร
ไปบ่ ไปบ่
เดี๋ยวไปน้ำยายมอดยายมอดปะ ก็เดี๋ยวยายมอดสิพายเรือไปใส่อ้วน
เยอะ
โอ้มือรุ่นพา
อร่อย
เบิ่งไปเป็นนับปลาซอยตานะโอ้ตาก็ได้ปลาหลายแต่ว่า
เบียดขึ้นเบี้ย น้องสุเทียเนาะ
สวัสดีครับขึ้นจากน้องเราด้วยครับก่อนสามีแล้วครับครับ